07 ปังต่อลับเฉพาะวงใน 10 เลขขายดี เลขดับแอดวิ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง กราบสวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ ก็มาอยู่กับแม่เหมยในช่วงบ่ายๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนี้นะคะ ก็ มาแบ่งปันแนวทาง นะคะ ให้ทุกคนได้เก็บไปพิจารณากันนะคะว่า จะเลือกเล่นเสี่ยงโชคใบไหนกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เราก็ไปเริ่มดูที่แนวทางของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่กันนะคะ 10 เลขเด็ดเลขดังงวดวันที่ 16 เมษายน ลำดับที่ 1 นะคะก็คือ 13 68 14 84 59 72 29 82 89 และ 15 สำหรับงวดนี้ผลก็จะประกาศตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็เบิ้ลไว้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะแนวทางก็ออกเบิ้ลบ่อยมากเลยนะคะงวดนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ยังไงก็รูดเบิ้ลไว้ก่อนนะคะ ไปกันต่อนะคะกับแนวทางใบที่ 2 นะคะ ไปต่อที่แนวทางแอดวินะคะทุกคนวันที่ 16 เมษายน ปี 2566 ก็ให้เด่นบนที่ 7 รองที่ 8 และ 2 คู่โต๊ดบน 78 79 82 72 สำหรับชุดเด่นล่างก็ให้เด่นที่ 9 รองที่ 3 และ 7 ชุดคู่เด่นล่างนะคะ คู่ล่าง 93 94 36 และ 74 สำหรับเลขดับนะคะ ก็คือดับ 0 นะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ทุกแนวทางทุกใบ ก็เป็นเพียงการคำนวณคาดการณ์เท่านั้น ก็ไปกันต่อนะคะกับแนวทางใบที่ 3 ไปต่อค่ะแนวทางลับเฉพาะวงในนะคะ ก็ใบนี้เป็นใบของงวดที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ให้เข้าไปที่ 07 นะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะถ้าใครงบน้อยก็ เสี่ยงโชคใบนี้เลยนะคะ เลขลับเฉพาะวงใน เราก็ไปชมกันในงวดวันที่ 16 เมษายนนะคะ ก็ เจ้าของข้อมูลก็ได้ปล่อยออกมาแล้วก็เป็นของแท้ 100% นะคะ เลขลับเฉพาะวงในงวดวันที่ 16 เมษายน ชุด 2 ตัวบนล่าง 82 83 92 93 แคปหน้าจอกันไว้นะคะ แนวทางลับเฉพาะจะมีตัวเลขเพียง 4 คู่เท่านั้นนะคะ ก็เป็นชุดประหยัดงบเลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ